พ่อนาคจ๋าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลั่งขอ จะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำและเดินตามธรรมะนาคต้องลดละ จะข่าวเครื่องครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวันจะจากกันไป เอิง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  เอิง จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไปครองศีล เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นละเคยเห็น ทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมได้ลืมใส ต้องมาพลัดพรากนะพนาคจากไป สุดแสนอาลัยหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนา เออ สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้า วันหวานยามเจ็บป่วยนะใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมา ตอนนี้ไป แล้วใคร จะแลคนเฒ่า คนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้ากลา เอิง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  นังนังนัง แอบมองหน้ากลา น้ำตาตกขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกันเนิ่นมานานปีนับตั้งแต่นี้ ต้องห่างไกลขอเตือนสักนิด สักกิดเนื้อสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้ คิดถึงคนเก่า ที่เราเมื่อมาศึกมาเมื่อไรแล้วจะให้รางวัล ก็ยังไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะคะเพิ่งฝึกยังไงก็ฝากเพลงไทยๆเอาไว้ด้วยนะคะ